สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ล่างตัวเดียวแขนแขนนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับ มาดูของอาจารย์ตี๋แปดริ้วก่อนดีกว่าครับ วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋นะครับ ได้ 2 ครับ ออก 209 ครับ ได้ 9 ครับ ออก 779 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 700 ครับ ได้ 3 ครับ ออก 377 นะครับ ได้ 8 ครับ ออก 894 ครับ ได้ 6 ครับ ออก 563 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 687 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 227 ครับ ได้ 0 ครับ ออก 06 ล่างนะครับผมเนาะนี่ครับ บนออก 388 ล่างออก 06 ครับ ได้ 0 ครับ ออก 309 ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ ให้ 1 ครับ ไม่เข้านะครับผมเนาะปี 68 นะครับ ผิด 2 งวดนะครับ วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋ครับ งวดนี้ครับวิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ได้ 0 นะครับ ได้ 0 ชุดจับคู่นะครับผมเนาะของอาจารย์ตี๋ครับ บนเด่นที่ 0 ครับ หลักร้อย 9 เม็ดเดียวครับ ชุด 3 ตัวครับ 904 912 ครับ ชุด 2 ตัวครับ 03 04 แล้วก็ 12 ครับ เน้นที่บนครับ 904 แล้วก็ 04 บนนะครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ถ้าชอบครับผมเนาะฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนชุดล่างครับ ชุดล่างของอาจารย์ตี๋ครับ หลัก10ล่างครับ 0 1 4 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 9 2 5 ครับ ล่างครับเด่นที่ 1 ครับ 1 5 1 2 ครับผมเนาะเน้นที่ 15 ล่างครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของพี่ชายอาจารย์ตี๋ครับ ล่างตัวเดียวแขนแขนนะครับ ของพี่ชายอาจารย์ตี๋นะครับผมเนาะของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ ของพี่ชายอาจารย์ตี๋ ล่างตัวเดียวแขนแขนครับ นี่ครับ อาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์หรือว่าพี่ชายของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ล่างเม็ดเดียวแขนแขนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หลัก10ล่างครับ3ครับ หลักหน่วยครับ หลักหน่วย 2หลักหน่วยอีก2ครับผมเนาะล่างออก32ครับ1เมษาครับหลัก10ล่าง3ครับหลักหน่วย2สูตรได้6ครับล่างออก36นะครับ16เมษาครับหลัก10 8ครับหลักหน่วย5ครับล่างออก85ครับ ต่อมาครับ2พฤษภาครับ2พฤษภาหลัก10 0หลักหน่วย6ครับล่างออก06นะครับ นี่ครับตั้งแต่16พฤษภาครับผมเนาะ16พฤษภาเข้า32 1เมษาเข้า36แล้วก็16เมษาเข้า85 2พฤษภาเข้าที่06นะครับ แล้วก็16พฤษภาครับ16พฤษภา หลัก10 8หลักหน่วย7ครับผมเนาะ87ตรงๆครับ หลัก10 2หลักหน่วย0ครับเข้าที่20ล่างตรงๆนะครับของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับหรือว่าอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะครับผมเนาะนี่ครับ เข้ามาแล้วครับผมเนาะ1 2 3 4ครับผม5 6เข้ามาแล้ว6งวดติดต่อกันครับของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของแม่สระบุรีก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับของพี่ชายอาจารย์ไม่ใช่ของแม่สระบุรีนะครับ คลิปแรกครับแม่สระบุรีให้มานะครับผมเนาะ หลังเลขออก1วันนะครับนี่ครับบนครับเด่นที่1รอง2ครับ เลขติดบนครับ4 5 6ครับบนครับ4 1 5 1 6 1ครับ เน้นที่51บนนะครับชุด3ตัวครับ7 5 1 9 5 1ครับล่างครับเด่นที่1รอง3ครับเลขติดล่างครับ4 5 6 7ครับ หลักหน่วยล่างครับ6 8 0ครับล่างครับ1 6 3 6แล้วก็39นะครับของแม่สระบุรีนะครับ แต่ว่ามื้อเช้านี้ครับเนาะผมโทรหาแม่ครับผมแม่ให้มาบนเม็ดเดียวครับล่างเม็ดเดียวนะครับ บนครับ แม่สระบุรีนะครับเด่นที่1รอง2ครับ7 5 1 5 7 1นะครับเน้นที่751แล้วก็51บนนะครับ ล่างเด่นที่1รอง3ครับเน้นที่16รอง36นะครับของแม่สระบุรีนะครับโค้งสุดท้ายเด้อครับผมเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ครับผมเลขออกแล้วครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตาม เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอรับแปลให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมตามให้นะครับเลขล็อกวงในนะครับ เพราะว่าครับผมเนาะเลขล็อกวงในครับ งวดที่แล้วให้มานะครับให้3ครับ3วางไว้หลักร้อยนะครับ365 367 369นะครับเลขออกครับ352นะครับ งวดก่อนครับเลขล็อกวงในนะครับให้09ล่างครับแต่ว่าออก09บนนะครับ แล้วก็ของพี่ต่ายนะครับ นี่ครับ2พฤษภาครับให้883เลขออก388ครับ16เมษาครับให้58ล่างเลขออก85นะครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมมาดูของพี่ชายอาจารย์ตีดีกว่าครับหรือว่าอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะครับ ของพี่ชายอาจารย์ตีหรือว่า อาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะครับ หลังจาก ล่างตัวเดียวแข็งๆเขามาแล้ว6งวดติดต่อกันครับผมเนาะเข้ามาแล้ว6งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ32ตรงๆครับ36ตรงๆครับ85ตรงๆครับ แล้วก็06ตรงๆครับ นี่ครับ87ตรงๆครับ20ตรงๆครับนี่ครับเลขวิ่งกับเขาครับเนาะงวดนี้ครับ ล่างเด่นที่6ครับ36เม็ดเดียวนะครับล่างเด่นที่6ครับ36ตัวเดียวเน้นๆนะครับของพี่ชายอาจารย์ตีนะครับผมเนาะหรือว่า ของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะครับผมเนาะ ล่างเด่นที่6ให้36เม็ดเดียวนะครับ พี่ชายอาจารย์ตีดีกว่าครับผมเนาะ หรือว่าอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ครับ อาจารย์ตี8 ริ้วครับ ล่างครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับ ล่างครับ เด่นที่6ครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ36นะครับ36เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ36เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 16/6/68 ครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมของพี่ชายอาจารย์ตีครับล่างตัวเดียวแขนๆนะครับผมเนาะหลังจากเขามาแล้ว6งวดติดต่อกันครับงวดนี้จะเข้าไหมครับผมเนาะลองให้ FC ทางช่อง พิสูจน์เบิ่งครับผมเนาะมักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ กสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ